สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้เรามาพบกันกับโครงการติว N-Net ออนไลน์ สู้ภัยโควิด -19 กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี สาระทักษะการดำเนินชีวิต วิชาสุขศึกษาพลศึกษา ระดับประถมศึกษา โดยนางสาวจีรพรพิมพ์ตา ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองชลบุรี เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ อาการสั่นเกร็งแขนและลำตัว เคลื่อนไหวช้า และเสียการทรงตัว เป็นอาการของโรคใดมากที่สุด 1. โรคปากเปื่อยเท้าเปื่อย 2. โรคพาร์กินสัน 3. โรคบาดทะยัก 4. โรคอัมพาต เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อ 2 ค่ะ โรคพาร์กินสัน พาร์กินสันเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์สมอง โดยเฉพาะส่วนที่สร้างโดพามีน ทำให้โดพามีนมีปริมาณน้อยลง จึงส่งผลให้เกิดความผิดปกติของการเกิดการเคลื่อนไหวค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ต่อมไร้ท่อใดมีความสัมพันธ์กับร่างกายในภาวะฉุกเฉิน 1. ต่อมใต้สมอง 2. ต่อมไทรอยด์ 3. ต่อมหมวกไต 4. ต่อมไพเนียล เฉลยนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไตจะแบ่งออกเป็น2ส่วน คือส่วนนอก ผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอล ช่วยควบคุมระบบเผาผลาญในร่างกาย ระดับน้ำตาล รวมถึงระดับความดันโลหิต และส่วนในนะคะ ส่วนในจะผลิตฮอร์โมนอะดรีนาลีน ซึ่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนเนี้ยจะช่วยให้ร่างกายตื่นตัว พร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ปัจจัยเสี่ยงของระบบประสาทในข้อใด มีผลต่อโรคหลอดเลือดสมองมากที่สุด 1. นาย 4 สูบบุหรี่เป็นบางครั้ง 2. นาย 1 ดื่มสุราเป็นประจำ 3. นาย 3 ไม่ค่อยออกกำลังกาย 4. นาย 2 เป็นโรคความดันโลหิตสูง เฉลยกันเลยนะคะ ข้อ 4 ค่ะ นาย 2 เป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคความดันโลหิตสูง เป็นหนึ่งในกลุ่มของโรคที่ทำให้เกิดผลแทรกซ้อน ของโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งรวมทั้งหลอดเลือดที่สมองและไตด้วยนะคะ บทบาทและความรับผิดชอบที่มีต่อการสร้างเสริมสุขภาพ และการป้องกันโรคในชุมชนเป็นหน้าที่ของใคร 1. กำนัน 2. ผู้ใหญ่บ้าน 3. ประชาชนทุกคน 4. เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เฉลยนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ประชาชนทุกคนนะคะ ซึ่งประชาชนทุกคนที่อาศัยในชุมชนนั้นๆน่ะจะต้องมีส่วนสร้างเสริมสุขภาพของตนเอง แล้วก็ป้องกันโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชุมชนที่ตนเองได้อยู่อาศัยนะคะ เมื่อมีเพื่อนต่างเพศชวนไปชมภาพยนตร์ เรื่องที่นักเรียนเคยชมมาแล้ว นักเรียนควรเลือกปฏิเสธตามข้อใด 1. ฉันมีนัดแล้ว 2. เสียใจช้าไปเสียแล้ว 3. ให้ไปกับเธอ ฉันไม่ไปหรอก 4. ขอบคุณมาก เรื่องนี้ดีมาก แต่ฉันดูแล้ว เฉลยนะคะ ข้อ 4 ขอบคุณมาก เรื่องนี้ดีมาก แต่ฉันดูแล้ว เป็นการปฏิเสธที่ดีมาก ผู้ฟังจะรู้สึกดี และเป็นการตอบอย่างถนอมน้ำใจผู้ถามค่ะ โรคทาลัสซีเมียเกี่ยวข้องกับเรื่องใด 1. โรคเกาต์ 2. โรคเบาหวาน 3. โรคโลหิตจาง 4. โรคความดันโลหิต เฉลยนะคะ ข้อ 3 โรคโลหิตจาง โรคทาลัสซีเมียเป็นโรคโลหิตจางชนิดหนึ่ง ที่เกิดจากเม็ดเลือดผิดปกติ ทำให้เม็ดเลือดแดงอายุสั้น เปราะ และถ่ายทอดทางพันธุกรรมด้วยนะคะ โรคใดไม่ใช่โรคติดต่อทางพันธุกรรม 1. โรคซิฟิลิส 2. โรคตาบอดสี 3. โรคทาลัสซีเมีย 4. โรคท้าวแสนปม มาดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อ 1 โรคซิฟิลิสค่ะ ซึ่งซิฟิลิสเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ใดเป็นปัญหาในเรื่องความปลอดภัยมากที่สุด 1. การรู้เท่าไม่ถึงการ 2. ความประมาทของบุคคล 3. การขาดความรู้ความชำนาญ 4. การอยู่ใกล้แหล่งที่เป็นอันตราย เฉลยนะคะ ข้อ 2 ความประมาทของบุคคล ถ้าทุกคนมีความตระหนักให้ความใส่ใจไม่ประมาทนะคะ อุบัติเหตุต่างๆก็ย่อมจะไม่เกิดขึ้นค่ะ กิจกรรมในข้อใดถือว่าทำให้เกิดการมีส่วนร่วมในชุมชนเพื่อการพัฒนาสุขภาพ 1. การเผาหญ้า 2. การทิ้งขยะให้ถูกที่ 3. การขับรถในชุมชน 4. การช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เฉลยนะคะ ข้อ 4 การช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาสุขภาพของคนในชุมชนนะคะ ซึ่งยุงยังเป็นตัวนำพาหะของโรคต่างๆ อย่างเช่นโรคไข้เลือดออก มาลาเรีย เท้าช้าง ชิคุนกุนย่า เป็นต้นนะคะ ผู้ปฐมพยาบาลที่ดีควรมีคุณสมบัติอย่างไร 1. มีมนุษยสัมพันธ์ดี 2. มีความรับผิดชอบดี 3. มีความรู้ตามหลักวิชาการ 4. มีความกระฉับกระเฉงว่องไว เฉลยกันเลยนะคะ ข้อ 3 มีความรู้ตามหลักวิชาการ ผู้ที่จะปฐมพยาบาลต้องรู้ว่า สาเหตุเกิดจากอะไร บาดเจ็บตรงส่วนไหนนะคะ ถ้าขาดความรู้และความชำนาญ แทนที่ผู้บาดเจ็บจะหายอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในการติว N-Net ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ